อภิสังขารมาร <laughs> ที่จริง มารพวกนี้เขาแยกแยะไปเป็นอภิสังขารมารหรือมารอะไรต่างๆนี่ มันมันมันเป็น อรรถกถาจารย์ นะมาจากวิสุทธิมรรคเขาแบ่งเป็นกิเลสมาร ขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมาร นะมีมารอีกห้ามาร นะกิเลสมาร ก็คือไอ้มารตัวมารนี่ก็ถือตัวไม่ดีนั่นแหละ นะกิเลสมารก็คือลักษณะของตัวไม่ดีของกิเลสก็ต้องเรียนรู้ว่าไอ้ตัวนี้ ขันธมารก็หมายถึงขันธ์ห้านะ ขันธมาร นะก็หมายถึงว่าเรามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละเป็นภาระมากเป็นมารพาจะต้อง คอยบำเรอบำรุงมันบำเรอรูป บำเรอ อารมณ์ความรู้สึกบำเรอการกำหนดหมายบำเรอสังขารบำเรอสัญญาบำเรอสังขารบำเรอวิญญาณ เป็นภาระเป็นมารร้ายที่เราไปบำเรอมันโดยโง่ บำเรอมันโดยโง่ มารก็เลยยิ่งโต นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ยิ่งเลอะยิ่งไม่สะอาด นะยิ่งมีแต่ไอ้สิ่งที่เป็นกิเลสนั่นแหละต่อไปเพราะว่าความไม่รู้ก็เลย ความไม่รู้ก็เลยทำให้ขันธ์ที่เราจะอาศัยเนี่ยกลายเป็นขันธมารตัวเอง ก็เป็นมารร้ายแก่ตัวเอง มันก็เลยยิ่ง ซ้อนนะมันซ้อน เช่นว่าเราหลงติดรูปขันธ์ อย่างผู้หญิงเนี่ยโอ้โห ติดรูปขันธ์มากเนี่ย เห็นไหมเป็นเวรเป็นภัยทุกข์ทรมานนะโอ้ยซอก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 จะเป็นจะตาย ความอดทนเยอะแยะนี่เห็นอดทนเพื่อรูปสวยของผู้หญิงนี่จะบางคนเออทนจริงๆอึดจริงๆนะคนพันอึด <laughs> อึดเพื่อสวย อ่า นะ นะ <laughs> แล้วตายเพราะสวยนี่ก็เยอะนะ ขันธมารอภิสังขารมาร อภิแปลว่ายิ่ง <coughs> อันนี้แหละกลับกัน อาตมาบอกแล้วว่าอภินี่จะเจริญไปทางดี แต่นี่ท่านไปแปลว่าอภินี่ไปทางทางมาร เนี่ยที่ถามมาทำไมไม่อภิอภิสังขารมาร ก็คือ ก็ไปปรุงแต่ง อภิสังขาร ที่มันเลวร้าย มารที่ไม่ดีไม่งาม นะ มันก็เลยเลวร้ายไปไปเลย เทวปุตตมาร หลอกคนว่าเป็นเทพบุตร เทพธิดา เยอะนะ แต่งตัวสวยนี่ก็คือเทพบุตรมาร หลอกเขา หลอกว่าเราเก่งหลอกว่าเราฉลาดหลอกว่าไอ้นู่นหลอกอะไรก็แล้วแต่เธอทำ อย่าว่าแต่หลอกเลยไม่ได้หลอกเขาหรอก เจตนาอย่างโง่ๆ แล้วก็ ชวนกัน นี่มาดีนะอย่างนี้ดีนะ นี่เช่น มารวยสิ จริงใจนะมา มามารวยสิ อ่า โอ้ นี่เป็นมารแล้วนะ พาพาพาไปทุกข์ไปยากแล้วนะมารวยสิ แต่ถ้ามาเรียนรู้อย่าไปยึดติดเลยความรวยถ้าเราสามารถมันก็ขยันหมั่นเพียรมันก็เกิดเองมันก็เป็นปฏิลาโภธรรมลาภธรรมิกาลาภโดยธรรมมันก็เกิดมามีเป็นได้ตามสมรรถนะความสามารถ ไม่ต้องไป หลงรวยหลงอยากได้เป็นเป้าหมายหรอก อยากได้มารวยอยากได้มากอบมาโกยอยากได้มาสม มากมายเกินเหตุเกินการอะไรไป อย่างนี้เป็นต้นนะ